รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน เยาวชนคือทรัพยากรที่สำคัญในการพัฒนาประเทศในอนาคต และในปัจจุบันนี้การเรียนรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ ก็เป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาองค์ความรู้ การต่อยอดจนนำไปสู่การสร้างสรรค์นวัตกรรม และเทคโนโลยีในการพัฒนาประเทศ มิติใหม่ที่น้องอานัสจะพาเราทุกคนไปรู้จักกันในวันนี้ เราจะพาทุกคนไปท่องโลกวิทยาศาสตร์ในนราธิวาส ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาสกันครับ ที่ได้นำเอาวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ มาให้เยาวชนในพื้นที่และนอกพื้นที่ ได้เข้ามาเรียนรู้และศึกษากับโลกของวิทยาศาสตร์ ตามน้องอานัสไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อครูจ้านะคะ นางสาวไอซาเดราแมค่ะ เป็นครูศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาสค่ะ
ครับพี่จ้าครับผมอยากทราบนะครับว่าการเกิดขึ้นของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาเนี่ยครับเกิดขึ้นได้อย่างไรครับพี่จ๊ะ
ค่ะศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาสนะคะ ประกาศจัดตั้งนะคะ เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ แต่ตึกที่น้องๆกำลังยืนอยู่ตอนนี้นะคะ เรามาเริ่มใช้งานครั้งแรกนะคะ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาสนะคะ เราก็จัดตั้งนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้เด็กๆ หรือเยาวชนหรือประชาชนในพื้นที่ของเรานะคะ ได้มีโอกาสได้เข้าถึงวิทยาศาสตร์กันมากขึ้นนะคะ
ครับ
โดยจะเป็นแหล่งเรียนรู้อีกแหล่งหนึ่งนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะคะ รวมไปถึงนะคะ จะเป็นในเรื่องราววิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวันที่เกี่ยวข้องกับภูมิปัญญาชาวบ้าน สิ่งนี้คือวัตถุประสงค์ที่เราอยากให้วิทยาศาสตร์เข้าถึงในแหล่งชุมชนมากขึ้น ดังนั้นศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาสจึงได้เกิดขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์นี้นั่นเองค่ะ หลักๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ สิ่งหนึ่งนะคะที่เราเนี่ยได้มีการร่วมมือทำงานกับชุมชนนะคะ คุณจะขอเล่าเป็น สาม เรื่องเลยนะคะเรื่องแรกนะคะเรามีการ
ได้ครับพี่จ๊ะ
เข้าไปพัฒนาพื้นที่ในส่วนของการ ทำอาชีพกระจูดนะคะ โดยเรานำหลักการวิทยาศาสตร์หรือ สเต็ม เนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมกับการทำอาชีพกระจูดนะคะ ในส่วนที่สองนะคะ เราจะมีงานวิจัยในเรื่องของบ่อล่อปลาค่ะ ซึ่งบ่อล่อปลาเนี่ยเราทำการศึกษาภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะ แล้วเรานำภูมิปัญญาเหล่านี้นำไปเผยแพร่ต่อ รวมไปถึงนะคะ ในอนาคตเราจะนำภูมิปัญญานี้เข้าไปสู่การพัฒนาอาชีพหรือการใช้ชีวิตประจำวันของเอ่อผู้คนใน จังหวัดนราธิวาสกันมากขึ้น
จังหวัดนราธิวาส
และรวมสุดท้ายนะคะ เรามีการใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมสมัยใหม่ค่ะ ในเรื่องของการพัฒนาอาชีพในชุมชนของชาวบ้านในนราธิวาสนี้นะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับอย่างเช่นโรตีปาเย เรามีการสร้างนวัตกรรมเพื่อให้เกิดการพัฒนาหรือใช้นวัตกรรมเนี่ยมาใช้ในการสร้างอาชีพให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะค่ะสำหรับศูนย์วิทยาศาสตร์แห่งนี้นะคะ เรามุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนในเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัล นวัตกรรมใหม่ๆ ที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของผู้คนในโลกนี้นะคะ ซึ่งเราจะเป็นฐานการเรียนรู้ฐานหนึ่งที่จะให้เด็กๆเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ แล้วก็ได้รับรู้ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยมีเทคโนโลยีอะไรบ้าง แล้วเขาจะรู้เท่าทันเทคโนโลยีเนี่ยได้อย่างไรบ้างค่ะ โดยเฉพาะที่นี่นะคะเราจะมีศูนย์ดาราศาสตร์เป็นท้องฟ้าจำลองขนาดใหญ่ที่สุดนะคะในภาคใต้แห่งนี้นะคะ ซึ่งเป็นความโชคดีของประชาชนในจังหวัดนราธิวาสมากๆค่ะ พี่น้องเยาวชนนะคะสามารถเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะ และเจตนารมณ์ของท่านผู้อำนวยการของเรานะคะ ท่านมองว่าที่นี่จะเป็นเวทีและเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ ดังนั้นจึงเป็นพื้นที่แห่งการเปิดสำหรับการเรียนรู้ และนี่ก็คือเป็น หลักๆในเรื่องของการส่งเสริมและพัฒนาวิทยาศาสตร์ของศูนย์วิทย์นราธิวาสของเราค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราให้พี่จ๊ะพาไปชมในส่วนต่างๆของศูนย์วิทยาศาสตร์นราธิวาสกันเลยครับ
ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาสแห่งนี้ ยังมีท้องฟ้าจำลอง ซึ่งถือเป็นการนำเอาวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ มาให้เยาวชนในพื้นที่ชายแดนใต้ ได้เรียนรู้และศึกษาโลกของดาราศาสตร์ โดยที่ไม่ต้องไปไกลจากพื้นที่ของตนเอง ถือว่าเป็นอีกสถานที่ที่ช่วยเพิ่มพูนความรู้ และจุดประกายความคิดให้กับเยาวชนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ
ค่ะห้องเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะเป็นห้องบรรยายดาวนะคะที่น้องๆเนี่ยได้สามารถที่จะมองเห็นดวงดาวทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนได้เรียนรู้ว่าดาราจักรเนี่ยมีอะไรบ้างดวงดาวบนท้องฟ้ามีลักษณะอย่างไรพร้อมๆกับการจินตนาการไปด้วยนะคะแล้วก็น้องๆจะได้เรียนรู้ว่าดาวอังคารดาวเสาร์ดาวพฤหัสแบบใกล้ๆเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนั่นเองค่ะ
มีสิ่งใหม่ๆเหมือนแบบท้องฟ้าจำลองค่ะ แล้วก็มีบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่รู้ค่ะ เราสามารถมาหาความรู้ได้
ได้ความรู้ใหม่ใหม่เกี่ยวกับดาราศาสตร์และเทคโนโลยีใหม่ใหม่ค่ะ
ประทับใจมากครับที่แบบว่าได้รู้เรื่องที่เรายังไม่ได้รู้เรื่องครับ อีกอย่างมันก็ใกล้บ้านแล้วก็รู้สึกดีใจครับที่ยังที่มีโอกาสมาดูดวงดาวต่างๆ ที่ผมยังไม่ไม่รู้ว่า บนดาวนั้นมีอะไรบ้าง น่าสนใจมากครับ พื้นที่ก็กว้างครับ สวยจะบอกว่าสวยมากๆเลยครับ
ก็มีประโยชน์มากเลยค่ะ แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้อีกแหล่งเรียนรู้หนึ่งเกี่ยวกับดาราศาสตร์ที่เด็กๆสามารถจับต้องได้แล้วก็เข้าถึงได้ค่ะ
ได้รู้เกี่ยวกับดาวเคราะห์ หลาย ๆ ดวงเลยครับ ในระบบสุริยะ ที่นี่มี ของเล่น หลายอย่าง ได้ความรู้ก็สนุกด้วยครับ
ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาส ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่จะช่วยสร้างความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ ให้กับเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ ได้เข้าถึงและเรียนรู้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ประสานความร่วมมือกับเครือข่ายและภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ในการจัดส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียน ของเยาวชนในพื้นที่และนอกพื้นที่จังหวัดนราธิวาสครับ ติดตามชมรายการ มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน ในตอน ส่งต่อตำนานผ้าป่าเต๊ะ การต่อยอดธุรกิจของคนรุ่นใหม่ เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัว และสร้างอาชีพให้คนในชุมชน ในวันพุธที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทางททบ ห้า รับชมรายการย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ห้า ดอท เน็ต